วิธีการเรียนภาษาอังกฤษที่ดีที่สุด ส่วนตัวเชื่อว่าก็คือการที่เราได้มาอยู่ในประเทศที่เขาพูดภาษาอังกฤษ อย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาใช่ไหมหรือว่าออสเตรเลีย หรือว่าประเทศอังกฤษอะไรแบบเนี้ย แต่ทีเนี้ยการที่เราจะสามารถมาเรียนภาษาอังกฤษในประเทศแบบนี้ได้ ทุกคนก็คงจะคิดถึง เอฟวัน วีซ่าหรือว่าวีซ่านักเรียนนะ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงสำหรับคนที่ไม่มีเงิน ก็คงเป็นเรื่องที่ยากมาก ที่จะสามารถได้วีซ่า เอฟวัน แล้วก็มาเรียนภาษากลับไปประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนนู้นนะ อยากมาเรียนภาษามากๆ อยากมาเรียนที่นี่ แต่ที่บ้านไม่ค่อยมีเงิน แล้วทีนี้เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงอะ มันมีโอกาสไหมสำหรับคนที่บ้านไม่ได้มีเงิน แล้วจะมาเรียนภาษาอังกฤษ หรือว่ามาลองใช้ชีวิตที่นี่นั้นเนี่ย ก็เลยลองหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ดู แล้วก็เฮ้ย เจอว่ามันมีวีซ่าประเภทอื่นที่เราสามารถที่มาอเมริกาโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินเยอะก็ได้ คือตอนนั้นเนี่ย ก็ลองศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับ เอฟวัน วีซ่าด้วยว่าเออถ้าเราจะมาเรียนภาษาที่ที่อเมริกาเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ผลปรากฏว่าเราก็คิดว่าโอเคไอ้ค่าเรียนค่าเครื่องบินหรืออะไรแบบนี้เรายังจะพอหามาได้ด้วยการโอเคอาจจะหยิบยืมคนอื่นมา แต่สิ่งที่เราอ่ะไม่มีจริงๆก็คือ bank statement เราไม่รู้จะเอา bank statement มาที่ไหน มาจากที่ไหนให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยมีเงินทุนพอที่จะเรียนโดยที่ไม่ต้องไปทำงาน part time เพราะว่าหลายๆคนที่เขาอาจจะต้องการหารายได้ในขณะที่เขามาเรียนเนี่ยเขาก็ทำงาน part time เพื่อที่จะเอาไปจ่ายค่าเรียนค่าอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าคนที่จะมาแบบนั้นได้มันก็ต้องมี bank statement ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้จะไปหามาจากไหนอะ bank statement อันนี้ก็เลยเป็นปัญหาทำให้เราไม่ตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราไม่เสี่ยงที่จะไปขอ เอฟวัน visa ดีกว่า ในตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยไปดูที่ เจ วัน visa เจ วัน visa ก็คือวีซ่าที่เป็น cultural exchange ที่จะให้เรามาที่อเมริกาสามารถทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่ามันเป็นวีซ่า cultural exchange ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เจ วัน วีซ่าที่ดูเนี่ยที่สามารถทำงานได้ด้วย แล้วก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมได้ด้วยเนี่ย ก็จะมีที่ดูไว้มันมีอยู่สามอันก็คือเป็น Au Pair Program Au Pair โปรแกรมก็คือมาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ก็คือจะได้เงินเป็นรายอาทิตย์ เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนาะละ ร้อยห้าสิบ เหรียญ แต่ในตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขากำลังอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คืออาจจะให้โปรแกรมนี้ต้องจ่ายเงินให้กับ Au Pair มากขึ้น เพราะว่าถ้า หกร้อย เหรียญเนี่ยมันจะต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำ โดยโครงการ Au Pair เนี่ยเราจะต้องมีอายุไม่เกิน ยี่สิบหก ปี และเราสามารถที่จะทำงานเป็น Au Pair เนี่ยได้ หนึ่ง ปีหรือ สอง ปี อีกอันนึงก็คือเป็น Camp Counselor ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันจะมีเด็กๆอะที่เขาไปเข้าแคมป์กัน แล้วเราก็ไปเป็นคนดูแลเด็กๆ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโปรแกรมพวกนี้ก็จะจ่ายเป็นค่าแรงขั้นต่ำ ไปทำงานที่โปรแกรมเนี่ยมันก็เราจะมีโอกาสที่เราได้พูดคุยกับฝรั่งเด็กๆ อันเนี้ยเพื่อนเคยไปนะแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบ เขาก็มีเพื่อน หลังจากที่จบโปรแกรมนะเขาก็ได้เพื่อนหลายหลายคน แล้วก็มีการได้ฝึกภาษาอังกฤษ ได้คุยกับเด็กๆ แล้วก็ได้คุยกับคนที่ทำงานด้วยกันอะไรแบบนี้ มันก็เป็นการเรียนแบบหนึ่งนะ ถึงว่าจะจะไม่ได้ไปเข้าคลาสเรียน แต่อันเนี้ยมีคนคอมเมนต์บอกว่า จะไม่สามารถไปโรงเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมอะไรเงี้ยได้ เพราะว่าไอ้พวกแคมป์เหล่านี้มันอยู่ที่ค่อนข้างที่จะไกลจากโรงเรียนหรือว่าอะไรแบบนี้ เพราะว่าไอ้การเข้าแคมป์อย่างเงี้ยเขาก็จะไปเข้าในที่ที่มันเป็นอาจจะไกลตัวเมืองนิดนึง อันสุดท้ายที่เจอเนี่ยก็จะเป็น work travel อันนี้ก็จำได้ว่าเพื่อนหลายคนก็ไป work travel เหมือนกัน ก็คือเราไปทำงานที่สหรัฐอเมริกา แล้วเราก็ได้เงินค่าแรงค่าตอบแทน work travel เนี่ยรู้สึกว่าอายุต้องไม่เกิน สามสิบห้า แล้วก็จะอยู่ได้ประมาณ สี่ เดือน จะอยู่ได้แค่ประมาณ สี่ เดือนทีนี้ก็เลยลองเอาไอ้สามโปรแกรมนี้ของ เจ วัน Visa เนี่ยมาคิดดู เราก็ได้เลือกโปรแกรมที่เราจะไปก็คือเป็น Au Pair โปรแกรม เพราะว่าการที่เราได้เป็นไป Au Pair โปรแกรมเนี่ยก็คือเราทำงานไปด้วยเลี้ยงเด็กเนี่ยในระยะเวลา หนึ่ง ปีถึง สอง ปีเนี่ยเราสามารถที่จะ recuperate เงินที่เราลงทุนไปกลับมาได้ ค่าใช้จ่ายของการไปเป็น Au Pair เนี่ยมันก็จะมีเราไปผ่านเอเจนซี่มันก็จะมีค่าเอเจนซี่ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าขอวีซ่า แล้วเขาก็จะทดสอบภาษาอังกฤษ ก็คือเราจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้บ้าง แต่ว่าเพราะว่าจุดมุ่งหมายจริงๆ ของโครงการ Au Pair เนี่ยคือเราเลี้ยงเด็ก แล้วก็มาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเราไม่จะไม่จำเป็นจะต้องดีมาก เพียงแต่ว่าเราจะต้องสื่อสารกับ host family ได้ ที่เราสมัครไปเป็น Au Pair เนี่ยเราสมัครผ่านเอเจนซี่เพราะฉะนั้นเอเจนซี่เขาก็จะช่วยจัดการให้เราคัดเลือกหา host family อะไรให้แบบเนี้ยที่เราเลือกโครงการ Au Pair เพราะเรารู้สึกว่าหนึ่งเราสามารถ recuperate investment ของเราได้ด้วย แล้วเราก็มีโอกาสได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา ตอนนั้นเนี่ยมาอยู่แค่ปีเดียว จริงๆแล้วสามารถอยู่ได้ถึง สอง ปี แต่ว่าพอมาจริงๆแล้วเกิดความคิดถึงบ้านมากทีนี้หลายคนอาจจะถามว่า เอ๊ะแล้วทำงานมาทำงานแบบเนี้ยมันมีเวลาไปเรียนหรือว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้ใช้ภาษาอังกฤษมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมจริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามีโอกาสไปเรียนด้วย เพราะว่าในโปรแกรมเนี้ยเขาจะให้ host family เนี่ยจ่ายค่าเรียน มันมีค่าเรียนให้เราด้วย เราสามารถไปโรงเรียนได้ตอนเย็นที่เราไม่ได้ทำงาน ค่าแรงตอนนั้นอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ เหรียญต่อ week แต่ว่าค่าที่พักค่ากิน host family เป็นคนจ่ายให้ แล้วเขาก็มีรถให้เราขับด้วย แต่ตอนนั้นเนี่ย host family เนี่ยเขาต้องการใช้งานมากกว่าที่ตกลงกันไว้ เขาก็เลยให้เราอาทิตย์ละ สองร้อยห้าสิบ เหรียญ คือเดือนหนึ่งเราก็ได้ พัน เหรียญ ไอ้ พัน เหรียญเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้ใช้อะไร เพราะฉะนั้นเราก็ได้เก็บเงินตรงนี้กลับบ้านมาด้วยทีเนี้ยเนื่องจากว่าเขามีค่าเรียนให้ เราก็เลยไปโรงเรียน E S L ตอนเย็น แล้วก็ไปโรงเรียน คลาส Personal Finance ด้วยที่ Community College ที่ใกล้ๆบ้าน ได้มาโครงการ Au Pair เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะต้องหาค่าใช้จ่ายล่วงหน้ามาก่อน แต่ว่าตอนกลับเนี่ยเราก็มีเงินเก็บกลับไปประมาณ สองแสน บาท ไม่น้อยเลยนะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว รู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าหนึ่งเราได้เงินกลับมาบ้านสองเราได้ไปเรียน แล้วก็ไปใช้ชีวิตมาใช้ชีวิตที่อเมริกา โดยที่เราไม่ได้ต้องมีเงินอะไรมากมาย แล้วก็สุดท้ายรู้สึกว่าเราได้ประสบการณ์ที่ดี วันนี้อยากจะบอกว่าไม่ใช่ว่าไม่มีเงินแล้วไม่มีโอกาส ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ต้อง think outside the box ลองหาข้อมูลให้ดีๆ โอกาสมันมีอยู่ แต่ว่ามันอาจจะต้องมีการใช้เวลาเสียเวลาศึกษาข้อมูลนิดนึง ไม่ว่าการที่เราจะมาที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหรือประเทศอะไรก็ตาม มันมีโปรแกรมต่างๆ เยอะมาก บางทีอาจจะไม่ใช่mainstream ที่หลายๆ คนพูดกัน บางทีเราอาจจะไม่รู้ อย่างเช่นประเทศแคนาดาเมื่อก่อนเนี้ย หลังจากกลับไปจากการเป็น au pair แล้วเนี่ย ก็ได้ไปโปรแกรม Live in Nanny ซึ่งตอนนั้นมีโครงการที่ถ้าเราทำสองปีแล้วเราจะได้บัตรเขียวเป็น permanent resident ที่แคนาดา แต่ถ้าใครไม่ได้ลองศึกษาข้อมูลก็อาจจะไม่รู้ว่าโปรแกรมนี้มันมีอยู่ เราก็อาจจะเสียโอกาสนั้นไปสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ